Your time is up, my time is now.
จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวอย่างอลังการนะฮะสำหรับเจวอนครับโอ้โหผมก็รอมานานมากนะครับตัวละครนี้นะเพราะว่าได้กลิ่นแบบ คือแบบเขาเกริ่นมานานมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับในที่สุดนะฮะ โอ้โหบุรุษจันทรานะครับ ก็มาถึงมือของพวกเรานะครับให้เราได้สุ่มกันจนมือแตกนะฮะสำหรับใครที่เพชรน้อยๆนะครับก็อาจจะตาร้อนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ มาดูกันก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับอัปเดตใหญ่นะครับโอ้โหบางทีก็คือ ชาวเกมเศรษฐีทุกคนก็คงจะตื่นเต้นนะครับสำหรับอัปเดตใหญ่แบบทุกครั้งนะฮะ พร้อมกับบั๊กนะครับไม่รู้ว่ารอบนี้จะเจอบั๊กอะไรบ้างนะครับ <laughs> นะฮะอ่ะนะครับวันนี้ก็จะมีนะครับร้านค้า flash sale นะครับผมซื้อแม่งหมดเลยนะครับเปฮะสำหรับบุรุษจันทรา นะครับโอ้โหหน้าตาเขาแบบแม่งเอ้ยสาวๆต้องชอบแน่ๆนะฮะกูยังชอบเลยนะครับ นะฮะอ่ะซื้อไปแล้วนะครับสำหรับแพ็ค ก็คุ้มนะ แล้วก็มีนี่ครับไม่ใช่อันนี้นะครับร้านค้าลึกลับนะครับโหได้ 3,000 เพชรกับ 10 วันคุณก็จะได้รับแบบผ่อนจ่ายนะครับนะเป็นเท่าไหร่เนี่ย รับ200เพชรนะครับเมื่อล็อกอินทุกวันเนาะเท่าไหร่วะประมาณ 2,000 เพชรนะครับ ก็ถือว่าดีเนาะ แจ่มเลยผมก็เลยซัดไปเลยนะครับให้เพชรเยอะๆแบบนี้แสดงว่าอะไรครับสำหรับเกมเศรษฐี มึงศูนย์สิ้นเพชรแน่นะครับอีเวนต์นี้นะฮะคุณไม่ต้องรอเลยนะครับผม แล้วก็นะครับมีนะครับนี่ login นะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ ก็จะมีส่งเนาะอันนี้อะไรวะส่งใบ cover หรือเปล่าวะ ใส่โค้ดเพื่อนไอสัตว์ตัวพูดอะไรของกูเนี่ยนะครับก็จะได้ หินเพชรเนาะ นะครับมีสุ่มด้วยหรอ เล่นแผนที่เพื่อมีสิทธิ์สุ่มเนาะอาจจะได้ของตามข้างล่างเนี่ย ได้คีมูลได้ฮารยองไหว้เพชรได้ไหว้ไปได้จะได้เงินนะครับพวกนี้ก็ไม่ค่อย ได้ลุ้นเท่าไหร่นะนี่ก็รางวัล login นะครับก็แจกกระหน่ำ summer sale อยู่ก็โอเคเนาะ ก็ login ก็รับกันได้นะครับมา ส่วน มีอะไรบ้างนะครับในอีเวนต์นะอีเวนต์ตอนนี้นะครับก็จะมีร้านค้าเพชรแห่งความสุขฉลองอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่เนาะ วันที่ 6 เมษายนถึงวันที่ 10 ก็คือวันนี้นะครับวันนี้ 3 ทุ่มเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับก็จะมีให้มาซื้อกันก็คือหินเพชร 2,590 เพชรนะครับเขาเรียกว่าอะไรหิน up status อ่ะไอสามเหลี่ยม up status ทุก status นะครับ 2,500 ในวันที่ 7 ก็จะเป็นเอลิเซ่กาลาสีนะครับ แล้วก็วันที่ 8 ก็จะเป็นจี้ดูด วันที่ 9 ก็จะเป็น costume ของฮีมูนว่าวันที่ 10 ก็จะเป็น อะไรอะ จี้หมวกไทเทเนียมนะครับ ก็บอกเลยนะว่าใครทันก็ทันนะ 3 ทุ่ม 1 วิหมดนะครับ เขามีให้กี่อันวะ แต่ปกติส่วนใหญ่นะครับ เขามาไม่เยอะหรอกไออีเวนต์พวกเนี้ย มาเอ้าเขาไม่บอกจำนวนเว้ย ถ้าบอก หรือว่าเหมือนมันให้ทุกคนวะ แต่แบบเนี้ยส่วนใหญ่มันจะ กำจัดจำนวนนะครับ ซึ่งก็แย่งกันหัวแตกนะครับ แล้วเราก็มาถึงไฮไลท์นะฮะ ไฮไลท์ของงานวันนี้นะครับ ของอีเวนต์วันนี้ก็คือ เจวอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปมีอัปเดตแผนที่ใหม่ด้วยนะครับ เนาะ เรามาดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับ ว่าเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ผมไม่เคยอ่านเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ เห็นเขาบอกว่าคือเลื่อนผ่านๆว่ามันเก่งมันอะไรนะ ผมก็คง บรรลุกับทุกคนตอนนี้ครับนะ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ทะเลแห่งดวงจันทร์ ชาร์จพลังงานชิ้นส่วนแสงจันทร์ ตกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอะไรนี่แม่งนะเดี๋ยวผมไม่อ่านนี่งงว่ะ แป๊บหนึ่งอ่านนี่ดีกว่า นี่ เมื่อตกพื้นที่ของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 80% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่แห่งทะเล เอฟเฟกต์พื้นที่ทะเลแห่งดวงจันทร์บนพื้นที่สีเดียวกันทั้งหมด เมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามทอย double โอกาส 80% ชาร์จพลังงาน และเมื่อสะสมพลังงานครบ 4 ชิ้น ส่วนแสงจันทร์ตกในพื้นที่ทั้งหมดที่มีทะเลแห่งดวงจันทร์ ไอสัตว์คือต้องเบิ้ลนะ ทั้งฝั่งเขาทั้งฝั่งเรานะครับผม โอเค โอกาส 70% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายโค 70 เลยเหรอ คีมูลจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ก็แต่ 3 ครั้ง อ๋อ ที่ใช้กับชั้น 3 ครั้ง เมื่อก่อสร้าง 50% เลือกย้ายไปในที่พื้นทันทีภายในแถว โอกาส 40% ยกเลิก skill สร้าง landmark เพิ่มของฝ่ายตรงข้าม โห คือไม่เคยเล่นนะ ผมก็เดาไม่ออกนะ แต่จากที่อ่านมาก็ ค่อนข้างที่จะ เป็นตัวละครที่เป็น meta ใหม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจเนี่ยไปรอผมรีวิวได้นะ ผมมีคลิป ผมจะทำคลิปรีวิวอยู่นะครับผม ส่วนการตามหานะครับ ก็ อะไรวะเนี่ย ไอ้ลูกนี้คืออะไรเอ่ย หา 1 ลูก อันนี้ 1 อัน pattern เฮีย ฮังบก ฮันบกสีทองนะครับ อ่านเฮียนเฮียอะไรงงมาก แล้วก็ชุดของเจวอน อ่านตัว เขียนก็ไม่ครบนะฮะ ไอสัตว์ อย่างละ 2 A บวกน่าจะหายากที่สุดนะครับ แล้วก็ Pattern ฮันบก ก็น่าจะ หายากเหมือนกันเนาะโอ้โหดูแล้วก็น่าจะเป็นอีเวนท์ที่ดูเดือดนะครับผมก็พูดมาเยอะแล้วนะครับพร้อมกับการเปิดตัวแล้วก็แนะนำอีเวนต์นะครับโอ้โหมันก็นะสำหรับชาวเกมเศรษฐีมันก็ตื่นเต้นนะแล้วผมขอดูแพ็คเพื่อเป็นการการันตีความปิดหน่อยดิการปิดหน่อยดิ ถ้าสมมุติผม 30,000 ไม่ปิดกูต้องซื้ออะไรบ้าง นี่เลย กูต้องซื้อเอาง่ายๆเลยผมซื้อนะครับผมซื้อ คือไม่ว่ายังไงก็ตาม เราต้องปิดทุกคน เราต้องปิดเราก็มี ฉลองแผนที่ใหม่ด้วย ไอเทมของ J1 นะครับ ก็เยอะอยู่แจกเยอะแบบ Summer Sale นะครับอันนี้ก็แจ่มอยู่นะครับ35 บาทได้555 เพชรนะครับก็การันตี555 เพชรเนาะใครโชคดีก็ได้เยอะกว่านั้นนะครับ อ่ะก็นี้เราก็พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วนะฮะ นี่มันกล่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะงงวะเดี๋ยวก่อนนะพรีเมียมสุ่มมันคืออะไรวะ แม่งเอ้ยกูอยากรู้จริงๆนะฮะ มันคืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะนี่ <laughs> กล่องสุ่ม rune rune เหรอ rune เอาไว้ใส่ตัวละครป่าวะอันนี้น่าจะใช่นะเนี่ย แต่ว่ามีความสามารถอะไรนั้นเรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้อันนี้คือ พื้นหลังล็อบบี้ไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้มีพื้นหลังล็อบบี้มาขายกูแล้วเลย โอ้โห นะฮะแม่สำหรับสายเปย์อย่างเรา ต้องหาซื้อสักอันแล้วสิ มีอะไรอีก โอ้โหแล้วก็มีเหมือนจะคล้ายๆกับยังไงอะ Battle Pass นะครับเหมือนใครซื้อ Battle Pass แล้วก็จะได้กรอบแต่คราวนี้มีกรอบมาขายเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้กรอบโอ้โหนะฮะหาตังเก่งจริงๆครับ GM เกมนี้แม่ แต่ก็นะครับคนเราก็ต้อง เดินด้วยเงินนะฮะไม่ว่าทำงานอะไรก็ตามเนาะอ่ะ พูดมาเยอะ เราไปลุยกันดีกว่าครับ 30,000 เพชร 33,000 เพชร ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับกูก็กดมั่วไปเลยนะครับขอดูอัตราก่อนนะอัตราสุ่ม pattern ฮันบกสีทอง 0.01% นี้อักไปกูไม่ได้หรอกนะครับเงา S นี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ฮันบก A บวก 0.8 ชุดของ J1 A บวก 1.4 อ่ะสองอันเนี้ยหายากไปดูดิเป็นหน้าตาเป็นไงนะลืมนะ ลืมไปหมด อันนี้ 0.8 อันนี้ 1.4 โอเคนะครับก็ พูดแล้วกูเสียวว่ะไม่เอ้ยหายากด้วยโอ้โหเอ้ยแล้วไป มา เฮีย เรามาเริ่มกันที่แพ็คแรกเดี๋ยวลืมไปผมเพิ่งซื้อแพ็คนั้นไปนี่หว่าเราไปเปิดของซื้อก่อนของเสียตังค์อ่ะแม่งได้อยู่แล้ว นะฮะ คือเวลาเราเปิดเราก็ไม่ต้องแบบไปอินกับมันมากเราก็เฉยๆเดี๋ยวมันก็มาเองมันจะมามันก็มา จะไม่ต้องมาเครียดใช่ไหม เนี่ยดูดิเห็นปะ แม่งมาแล้วมันเดี๋ยวมันก็มาอย่าไป นะครับโหแล้วดอกไม้อีสัตว์ดอกไม้ เยอะมากอะตอนเนี้ยเต็มหน้ากูแล้ว โอ้ยดอกไม้สีขาวมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ เอาแล้วดิ เอาแล้วดิ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเห็นลางแล้ววะไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งมันแบบว่า เฮ้ยนี่กูจ่ายตังค์นะเว้ยกูไม่ได้ซื้อมาฟรีนะเว้ยแพ็คเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแล้วไม่ให้สักอันฮะมึงเลยมึงโหดร้ายมากอะ คือเจ็บปวดด้วยเฮ้ย เอ้ยเชี่ยถ้าเราไม่ปิดทำไงวะไอสัตว์ขนลุกกันเนี่ยจริงนี่พูดเรื่องจริงเลย โอ้โหยากว่ะ จริงเลยผมบอกเลยยาก อีเวนต์นี้นะฮะ 30,000 เพชรไม่รู้ปิดเปล่าอ่ะ เฮ้ย A บวกหรืออะไรก็ได้มาสักอันนึงนะ เชี่ยผมเครียดว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะเว้ย30,000ไม่ปิดอ่ะ อย่าบอกนะ 30,000ไม่ปิดนี่กูลบเกมทิ้งเลยนะเว้ย พูดเป็นเล่นไปนะครับขู่ก่อนให้กลัว จริงๆกูไม่ลบหรอกเอ้ยมาแล้วเว้ยเสื้อมาแล้วเว้ยมาดิเหี้ยเลย9 อันครับมาดิ มันยังไงวะไอ้สัส โอ้โห ยังต้องเปิดแบบไวๆแบบปึ๊บ นะฮะ คืออยากได้ไอ้ battle ฮันบกแล้วนะโอ้ยเสื้อมาอีกอันนึงแล้วโอ้โหมาติดกันครับ ไอ้ตอนนี้ผมเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าไอ้ฮันบกเนี่ยผมโดนล็อกไอ้เหรียญฮันบกปะวะนะ เป็นไปได้สูงมากนะครับเสื้อมันออกบ่อยแต่ไอ้ฮันบกส้นตีนเนี่ยมันไม่ออกเลย5 อันด้วย5 อันด้วยครับท่านผู้ชม มันอาการหนักอยู่ไอเหรียญนั้นน่ะนะ เอาแล้วดิ ไอสัตว์ ออกมาอันนึงเถอะโอ้โห เฮ้ยผมเวลาผมเปิดเกมที่นี้นะใจผมนี่กระสับกระส่ายนะผมบอกกันนะ ไอสัตว์อารมณ์ดีๆนะมาเล่นเกมนี้เลยอะอารมณ์มึงจะเครียดไปทั้งวันอะมึงเป็นเกมคลายเครียดจริงป่าวะไอ้เหี้ย นะฮะ โอ้โห เปิดไปประมาณตอนนี้ 3,000 เพชรได้แล้ว ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแพ็คเทอร์ทันบกไม่ออกครับผมโอ้ยผมเริ่มกลัวแล้วตอนนี้นะ เสื้อมาอีกหนึ่งครับเหลืออีก7เสื้อมาเสื้อออกง่ายแล้วตอนเนี้ย เหลือไอเหรียญฮันบกอะตอนเนี้ยผมชอบโดนล็อกแบบนี้นะเอาจริงๆเลยไอตัวละครแบบ ประจำแผนที่นี่มันแบบว่ามันตึงมือกันจริงๆเลยนะ เอาละดิ อย่างนี้ไม่สวยละจบกันไม่สวยละมึงอะกูอะนะ ไอ้เหี้ยดอกไม้กับไอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวดิมันคืออะไรวะ เครื่องประดับเนี่ยไปก่อนอย่าเพิ่งมา คือเอาลูกพี่มาเยอะๆหน่อย หรือเอาลูกพี่มาแบบ S บวกไปเลยก็ได้นะไม่มีใครว่าไม่มีใครว่า คือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรับได้นะครับ แต่ว่าไอ้ฮันบกมึงอะ มึงไม่มาเลยเหรอนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสงสัยอยู่ว่า มันเอาใส่เข้าไปในแพ็คจริงเปล่าวะมันลืมเปล่าวะ ถ้ามันลืมเนี่ยบอกได้นะกูจะได้หยุดไอสัตว์ ตอนนี้มึงไม่ออกมาเลยเว้ย แม้แต่เสื้อก็หายไป เสื้อก็ไม่ออกตอนนี้นะฮะมันเป็นอะไรที่แบบว่า เครียดอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวถ้าถึง 25,000 แล้วเนี่ยยังไม่ออกนะครับผมก็ สุ่มต่อครับผมนะฮะผมพูดไปทำเพี้ยอะไรวะ เอ้ยเสื้อมาอีกแล้วนะครับนะเหลืออีก6ไอสัตว์ เอาละตอนนี้เริ่มร้อนรนแล้ว ไอ้เหี้ยนั้น5อันนะเว้ยสัตว์ เหี้ยละตอนเนี้ย โอ้ เราต้องเวลาเปิดนะต้องใจเย็นๆเว้ยเกมเหี้ยเนี่ย คือตอนนี้คือหัวเริ่มไหม้นะขออนุญาตนะครับ โอ้ เหี้ย โอ้ยมันจะมาให้กูไหมเนี่ย โอ้ เอาละเอาละ โอ้ เพชรนี่นะเกมนี่นะ ไม่ใช่หาง่ายๆนะเว้ย เพชรเกมนี่นะ บอกเลยเอาเสื้อมาอีกหนึ่งนะครับเหลืออีก5เพชรเกมเนี้ย ผมว่ามันบั๊กแล้วเดี๋ยวก่อนนะ มึงบั๊กใส่กูแล้ว โอ้เนี่ยอันเนี้ย ไม่ออกเว้ย5อันก่อนพ่อตายเหอะไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีขายป่าวะตอนนี้กูชัก จะไม่ไหวละ ไอ้เหี้ยไม่มีขายเว้ยบัตรซบแล้วกู ไอ้เหี้ยแล้วไง มีขายแพ็คนี้อ๋อฮะแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนะดูเส้นทางก่อนนะว่าเราต้อง ซื้ออะไรได้2อันโอเค ไอ้เหี้ยดูเสียกูท้อเนาะตอนเนี้ย อ่ะถ้าอย่างน้อยสุดนะ ผมบอกเลยว่าเราควรเปิดได้3อันนะครับ ไอ้เหี้ยตอนนี้กูเริ่มท้อแล้วว่ะชิบหายแล้วเอาไปเปิดของฟรีก่อน โหตาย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 อย่างนี้ตายกันนะครับ บอกเลยนะครับหน้ามืดนะครับไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วเจอแบบนี้ตายแล้วมาของฟรีบอมาบอ โอ้ยดอกไม้ดอกไม้สีขาวมึงจะมาหาพลื้นี่ โอ้โหแล้วมาไม่หยุดด้วยนะ มึงก็สลับกันมาอยู่2อันมึงน่ะ ไอ้สัตว์มึงพาเพื่อนมึงมาด้วยอีกอันนึงอะไอ้แบทเทิลอะ มันอ่านว่าอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับไอ้เหี้ย โอ้ย เกินไปเกินไปพี่ชาย เจ๊งแน่เลยกูไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย ผมรู้แล้วเอาไปมาแจกเพชรเยอะดูนะทุกคนมันก็คงมีแบบว่าเหตุผลมาหักล้างนะว่าทำไมแม่ง ให้เพชรมาเยอะก็เฮ้ยมาแล้ว1อันโหโหย มาแล้วเว้ยของฟรีเว้ยเฮีย มาดิเฮีย มาหนึ่งครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้กับผู้เล่นตาดำๆคนนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะเติมนะครับโอ้โหแพงมากเลยอะเราก็ไม่ใช่รวยนะครับ แหม่ต้องกัด ก้อนเกลือกินนะครับถ้าเราต้องเติมเนี่ยแม่งกูต้องเก็บไปกินมาม่าอีกแล้วไอ้สัตว์ กินมาม่าอยู่ทุกเดือนแม่งเอ้ย เฮ้ยมาอีกอันนึงปะมาอีกอันนึงปะไม่มีใครห้ามละ ไอ้ดอกไม้นี่คือมึงเอาไปทำอะไรวะบอกกูหน่อยสิ มึงมาหา จุดจุดจุดมึงเยอะเนี่ย ชักจะไม่ไหวกับคุณแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ถือว่า เขามาให้เว้ยถือว่า ตอนแรกผมนึกว่า GM ไม่ใส่มานะเว้ยแสดงว่าเขาใส่มาเว้ยแต่แม่งไม่ออกไอสัตว์เดี๋ยวตบปากเลย GM เนี่ย ไอสัตว์มาหน่อยดิ โอ้โห ดอกไม้เครื่องประดับมึงก็แม่ง ญาติสนิทกับกูจริงๆโอ้โหนี่สนิทกันเกินมา5อันเลยมึงไปไกลๆไปไม่อยากเจอเหม็นหน้า โอ้ ตายตายตายยิ่งไล่ยิ่งมาเว้ยมึงมาเยอะๆมึงมาเยอะๆหน่อย เนี่ยโหเสื้อมาอีกแล้ว นะฮะตอนนี้ผมมีเสื้อสัก7อันได้แล้วมั้งเนี่ย6อัน7อันในสัตว์ขาด ไอ้นั่นอะโอ้ไอ้อะไรนะฮันบกอะ ฮันบกนี่ยากจริงนะบอกก่อนนะใครโดนล็อกฮันบกนี่บรรลัยแน่ๆเลย แม่งมันเติมไม่ได้เว้ย <laughs> มันก็เติมได้เลยแต่แบบไม่อยากเติมเลยสัส ไอ้เหี้ยมึงก็ออกให้กูหน่อยเฮ้อะ นี่พูดโอ้ยเสื้อมาอีกแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนกูจะครบแล้วเนี่ย7อันละ โอ้โหเสื้อมา7ฮันบกมา1ไอ้ฮันบกเนี่ยผมอยากได้มากกว่าเสื้ออีกนะตอนเนี้ยคือผมว่าผมมาปิดเสื้อแน่แต่ว่า ไอ้เหรียญนั่นอะคือเราไม่สามารถที่จะซื้อมันได้เว้ยผมเลยกลัวว่าถ้าเราแบบเปิดไม่ได้อะ มันมีสิทธิ์ระเบิดนะเว้ย เจ๊งนะ บอกก่อนนะ หน้ามืดนะเนี่ยตอนนี้ผ่านไป 3,000 เพชรแล้วมึงยังไม่มาให้กูเห็นเลยเนี่ย มึงมีไหมเนี่ย อยากร้องไห้ว่ะ กูอยากตายว่ะกูเจอแบบเนี้ย ไอสัตว์ โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยเปอร์เซ็นต์มึงเชี่ยไปอ่ะเอาแล้วหลุดอีก ดีสัตว์ แม่งเอ้ย หรือว่าเขาพยายามจะบอกเราว่าเฮ้ยมึงพอก่อน มึงหยุดก่อนอะไรอย่างงี้ป่าวะ ไม่ใช่นะ เออรู้แล้วแม่งเอ้ย มาเป็นสีทองเลยไหม กูไม่ไหวแล้วกูกดรัวๆกดรัวๆแบบ 1,000 เพชรไป รัวๆเลย โหมันดูแม่งดิไอ้เหี้ย โอ้โห ผมว่าไม่ใช่แล้วอันเนี้ยกูโอ้ยมาอีกแล้ว วู้ มาแล้วเว้ยกูรักมึงมึงไงเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มันมาแล้วเว้ยพี่ชาย มีกำลังใจครับมีกำลังใจ เอาอีกมาอีกมาแบบต่อเนื่อง ไอสัตว์กูกดอัดคลิปยังไม่รู้นะฮะตอนนี้นะครับผม โอ้ยเหี้ย หมื่นละอันเหรอ พูดเป็นเล่นหมื่นละอัน อย่ามาตลกกับพี่นะน้อง พี่มีเพชรจำกัดนะเว้ยถ้าหมื่นละอันนี่50,000นะครับ50,000นะ มันก็เยอะนะครับ โอ้ยเอ้ยมาอีกอันแล้วเป็น3อันแล้วไอ้ มาดิสัตว์มาดิ เฮียมา เอ้ยตอนนี้เสื้อหายเว้ยเสื้อมึงไปไหนวะ ตอนนี้ลูกพี่มึงมา3อันแล้วน้อง เอ้ยเดี๋ยวเราไปแวะเปิดของฟรีกันก่อนแล้วกันเผื่อแม่งมากับของฟรีเว้ย ไอ้เหี้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอ้ยเรามีสิทธิ์ปิดแล้วเว้ยทุกคนมีแล้วมีแล้ว แบบมาแบบเนี้ยมันก็มีกำลังใจเว้ยคนเล่นน่ะเข้าใจป่ะจีพี่จีฟังผมไว้นะ อย่าไปยากเกินเดี๋ยวคนแม่งเลิกเข้าใจป่ะ คนกำลังแบบทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะอยากจะผ่อนคลายอ่ะ แล้วเห็นเกมเศรษฐีเท่านั้นแหละไอสัตว์กูเหนื่อยกว่าเดิมกูมันต้องมาเปิดแบบนี้ไง โอ้โหแล้วเอ้ยพูดไปพูดมาแม่งเพลินนะเปิดเพลินนะแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะตอนนี้นะ โอ้ยตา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 ยโอ้ยดอกไม้มึง เอาไปไหว้ใครก่อนตอนเนี้ย เครื่องประดับ เครื่องประดับ ที่ประดับ แม่มาประดับทุกอย่างนะตอนนี้ อุ้ยดอกไม้มาอีกแล้ว เอาลูกพี่มาหน่อยไป battle ไออะไรนะฮันบกอะนะ ถ้าฮันบกมานี่ผมแบบ ดีใจนะบอกเลยว่าดีใจนะครับเรามีอีก 20,000 เพชรนะ คือจริงๆเราใช้ไป15,000 เพชรแล้วนะผมบอกกันนะเพราะว่าผมเก็บเพชรมาอีก 3,000 เพชรเนาะแล้วก็ แล้วก็มีอีกตอนแรกอีก มีตอนแรกผมมี 32,000 เก็บเป็น 35,000 ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะโอ้โหใช้ไปเยอะแล้วอะเป็นหมื่นเพชรแล้วอะนะ ตอนนี้นะครับเราเดินทางมากันเกินครึ่งทางแล้วนะฮะ หา คือจริงๆเราหาฮันบกอีกอันเดียวเราก็โอเคนะเพราะว่าผมแม่งเติมแม่งเลยสัตว์กูไม่ไหวกับแม่งอะจริงๆ นะครับ แต่ว่า มันเป็นยังไงดีวะตอนนี้ อาการมันเป็นยังไงวะอีก 20,000 เพชร โอ้ยตายตายพี่ชาย พี่ชายจะทำอะไร แบบนี้เลยเหรอ โหแล้วพี่เจวอนเขาก็ แหม่หล่อกระชากใจจริงๆขนาดกูเป็นผู้ชายนะเนี่ยกู จะไปแล้วดิแม่ มึงก็มาเยอะเกินนะไอ้ดอกไม้เนี่ยไอ้ดอกส้นตีนเนี่ย โอ้ย แม่งเอ้ย เครียดแต่เนี้ย มึงอย่ามาเยอะเลยขอร้องละ เอา S บวกมาเลยได้ป่าวะแบบไม่เคยเปิดได้เลยนะเว้ยทุกคน ผมไม่เคยเปิดแบบว่าได้ตัวละครมาเลยอะแม่งใครเปิดได้ถือว่าโอ้ยเสื้อมาโชคดีมากนะครับ ขาดเสื้อ2นะครับตอนนี้ขาดเสื้อ2แล้วก็ฮันบกอีก2นะครับเราจะ ไปถึงปลายทางกันแล้วนะครับอ่ะ โอ้ยมาอีกแล้ว อันเนี้ยคือเป็นที่ที่เราต้องการ โอ้ย ใจชื้นครับตอนนี้ผมใจชื้นแล้วเพราะว่าตอนนี้เราสามารถเอาเงินจ่ายที่จะปิดตัวละครได้ละโอเคนะอย่างน้อยมันก็มีหนทางนะทุกคน อ่ะตอนนี้ผมก็ ค่อนข้างที่จะ สบายใจได้เปราะหนึ่งแต่ก็ใครจะไปอยากเสียตังค์ล่ะพูดตรงใช่ไหม นี่คือในกรณีอย่างแย่ไงเราพูดแบบว่าอย่างแย่นะแย่สุดเมื่อกี้คือเราไม่ปิดนะครับไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยแต่ตอนนี้เรายังแบบว่าเสียตังค์แต่ได้ก็ยังโอเคนะครับ นะแต่ตอนนี้คือกูพูดไปเรื่อยๆนะครับเพชรกูก็หายไปเรื่อยๆนะมือกูก็ขยับไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ปิดนะตอนนี้ไอ้สัตว์ โอ้แล้วดอกไม้มึงมาเยอะจังเลยกูจะเอาไปปาหน้า GM สักทีได้ไหมวะแม่งเอ้ยเอามารวมๆมันแล้วเอาไปปาเขาทีหนึ่งแม่งให้กูมาเยอะครับหับแปะอะไรเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่า อุ้ยปิดแล้วทุยเหลืออีกเสื้อเหลือเสื้อไอ้สัตว์เอากลายเป็นเสื้อมายากแล้วทีนี้ หนักกูละเอาแล้วดิ เสื้อยากตอนนี้เสื้อยาก เฮ้ยผมปิดฮันบกแล้วเว้ยไอ้สัตว์ เสื้อไม่มาเลยตอนนี้ <laughs> จากตอนแรกเสื้อมาง่ายๆตอนนี้ไม่มาครับไอ้เปอร์เซ็นต์ออกง่ายนี่แม่งมาไม่ได้หรออุตส่าห์แบบ เอ้ยเฮ้ยเอ้ย อุตส่าห์คิดว่าเสื้อจะปิดก่อนนะเนี่ยไม่ใช่เว้ย ไอของที่คิดว่าปิดยากแม่งปิดก่อนเว้ย ผมเชื่อเลยนะว่ามันต้องมีเอ้ยเสื้อมาละ อีกหนึ่งตัวครับผมเชื่อเลยนะว่ามันจะมีคนโดนล็อกฮันบกอ่ะผมแม่งมั่นใจมาก เกมนี้มันเป็นส้นตีนอะไรไม่รู้แม่งชอบล็อกเว้ย ไอ้สัตว์หรือเราคิดไปเองว่ามันล็อกอ่ะมันอาจจะดวงซวยก็ได้นะคนเราอ่ะนะมันคงไม่ล็อกหรอก แต่ว่าเราดวงซวยมากกว่า เสื้อมาเลยไหมจะได้ปิดแบบว่าเท่ๆหล่อเท่เต็งหน่งโป้งเหน่ง โอ้โห ไม่ใช่ เฮ้ย เอาค้างไปแล้วเอาหลุดเลยฮะ แม่ไม่อยากให้ผมได้หรือเปล่าพี่ชาย โอ้โหพี่จันทราครับผมอยากได้ตัวพี่มากเลยนะเพราะว่าตัวพี่นี่เหมือนจะเก่งนะแต่ว่า ต้องลองเอาไปเล่นนะแล้วผมจะไปรีวิวในลีกเพชรเลยนะครับ ลีกธรรมดาหรือว่าห้องธรรมดาไม่เอาครับผมไปเริ่มกันที่ลีกเพชรกันเลยทีเดียวเชียว ได้มันๆกันหน่อยจะได้รู้ว่าไปสู้กับตัวคีมูนเนี่ยมันจะไหวกับเขาไหมนะ อยากรู้จริงๆ คือแบบว่าได้แบบว่าได้ยินเสียงนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ยินเขาเรียกว่าอะไรชื่อเสียงเรียงนามมามากมายนะสำหรับตัวละครตัวนี้ขึ้นชื่อลือชาว่าเก่งมากไอ้สัตว์ไม่รู้เก่งจริงเปล่า แต่ตอนนี้กูแบบว่าโลกจนกดมั่วซั่วไปหมดแล้วเอาดูดิเฮ้ยอะไรของกูเนี่ยตบมือทีดิ น่า อีเสื้ออีกตัวเดียวเสื้อโอ้โห เฮ้ยมึงมาเยอะอะไรขนาดนั้น บ้าหรือเปล่านี่ก็เปิดกันไวๆเลยครับเดี๋ยวมันก็ต้องมาแหละอีกอันเดียวเอง คือ10,000อ่ะมันจะไม่มาเลยหรอนะฮะคือมันแบบมันก็เกินไปนะครับ10,000เพชรเนาะ หรือกูเติมตังเลยดีวะไอสัตว์กูจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเนี่ยแม่งหายากด้วยดีเพชรเดี๋ยวนี้นะ อุ้ยหันโบกมาหาแปะมึง ครบแล้วครับทีนี้เกินมาแล้วครับโอ้โหเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าตอนนี้เรา ปิด นะครับเจวอนไปแล้วด้วยเพชรประมาณเท่าไหร่ปะ20,000 กว่าเนาะ ใช่น่าจะประมาณ 25,000 ไป 23,000 เพชรมั้งน่าจะนะครับ ก็ ปิดแล้วเนาะสำหรับใครที่ อยากได้นะครับก็เตรียมเพชรประมาณนี้แหละ 20,000 เพชรอะไรประมาณนั้นน่าจะพอปิดได้นะครับ สำหรับใครที่โดนล็อกก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ผม ได้เจ้าชายจันทรามาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ ตัวผมก็ปลื้มปิติมากนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยว จะไปรีวิวกันอีกทีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับสำหรับโอ้โหน่าจะเป็นคลิปที่นานที่สุดละ